บาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับ
บาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับ
จับจริงแจกจริงและยังคงแจกหนักแจกต่อเนื่องอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ไม่ยากรีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากจับล้านครั้งที่สิบหกพุธที่เก้าเมษายนนี้อย่าช้าคุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี คาราบาวเนี่ยแจกทองล้านให้กับผู้โชคดีได้เป็นเศรษฐีทองล้านคนที่สิบห้าของประเทศไทย
ครับ
ไปเมื่อสองวันที่ผ่านมานี่เอง
โอ้ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะเนี่ยทองล้านจากคาราบาวเนี่ยนะเขาได้ช่วยพลิกชีวิตเรียกได้ว่าแคมเปญนี้เนี่ยเป็นการสร้างอนาคตให้กับคนไทยอย่างแท้จริง
ใช่ ใช่
ผมเองก็อยากจะเป็นคนนั้นที่ได้ร่วมสร้างอนาคตกับน้องสาวบาวแดง
ก็ต้องมาลุ้นกับกิจกรรมดีๆ จากคาราบาวสิคะ เพราะคาราบาวราคา สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าค่ะ
ไปลุ้นกันว่าใครจะได้มอเตอร์ไซค์คันที่ เก้าร้อยห้าสิบสอง ไปไปลุ้นกันเลย
ปล่อยเลย ยื่นไม้ออกไปเพื่อหาผู้โชคดีแล้วครับ
โอ้โอ้
จะได้ไหมอุ้ยได้ผู้โชคดีแล้วครับ
ได้ยัง โอ้
ผู้โชคดีก็คือคุณพงศิษฐ์แร่ทองจากจังหวัดสระแก้ว
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซตรงที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด